JYN Jomyut Novel ภูมิใจเสนอ อาณาจักรแห่งท้องนภา ตอนที่ หนึ่งพันสองร้อยสิบเก้า พระราชวังอัญมณีศักดิ์สิทธิ์ ผู้ชายที่ยืนเรียงแถวดูเหมือนจะคุ้นเคยกับสิ่งนี้ พวกเขาไม่ได้กระพริบตาเลยเมื่อแสงไฟหลากสีส่องประกายในห้องโถงหลักพวกเขาทั้งหมดโค้งคำนับและกล่าวว่า ท่านราชินีฝ่าบาท ชายผู้นั่งอยู่ในตำแหน่งสูงสุดและสวมเสื้อคลุมสีม่วงขมวดคิ้วเขามองไปที่ผู้หญิงคนนั้นและพูดด้วยความรำคาญว่า นักบุญราชินี เรากำลังอยู่ระหว่างการประชุมที่สำคัญทำไมเจ้าถึงก้าวเข้ามา หลังจากการประชุมเจ้าจะคุยภายหลังไม่ได้หรือ นางดูค่อนข้างกังวล เธอพูดว่า พวกนายยืนขึ้น นี่เป็นเรื่องฉุกเฉินข้าต้องคุยกับราชาตอนนี้ข้าขอโทษสำหรับความประมาทของข้าขณะที่เธอกำลังพูดเธอก็เดินเร็วไปหาชายในชุดคลุมสีม่วงคนนั้นเห็นได้ชัดว่าเธอเพิกเฉยต่อคำถามของชายคนนั้นโดยสิ้นเชิง ไม่มีใครกล้ารับคำขอโทษจากราชินีนักบุญพวกเขาทั้งหมดต่างก็ประหลาดใจเกิดอะไรขึ้น ราชินีนักบุญสงบและมั่นคงอยู่เสมออะไรทำให้ราชินีของเราวิตกกังวลเช่นนี้ ชายในชุดคลุมสีม่วงขมวดคิ้วและถามอย่างสุภาพว่ามีอะไรด่วนขนาดนั้นราชินีนักบุญไม่ลังเลเลยเธอเดินไปที่ชายในชุดคลุมสีม่วงและพูดด้วยเสียงแผ่วเบาสายเลือดไม่สงบไฟลุกโชนแล้วข้ารู้สึกฟุ้งซ่านดูเหมือนว่าเย่เอ๋อจะตื่นขึ้นล่วงหน้าแล้ว อะไรนะเจ้าพูดอะไร ใบหน้าของชายในชุดคลุมสีม่วงก็มืดลงทันทีเมื่อเขาลุกขึ้นจากบัลลังก์เขาสูงประมาณสองเมตรและมีเอวที่ใหญ่โตแม้ว่าเขาจะยืนอยู่ที่นั่นอย่างไม่ได้ตั้งใจแต่ดูเหมือนว่าเขาจะเหยียบย่ำจักรวาลทั้งหมดไว้ใต้เท้าของเขา มันเป็นท่าทางที่มีเกียรติตามธรรมชาติของราชา ราชาองค์นี้ดูเคร่งขรึมในขณะนี้ เจ้าแน่ใจเหรอ เจ้าแน่ใจจริงๆเหรอ เขาดูวิตกกังวลตะลึงและกังวล ราชินีนักบุญพยักหน้าและกล่าวว่า ทำไมเจ้าถึงคิดว่าข้าจะมาที่ศาลแบบนี้เพียงแค่เปิดห้องโถงนิพพานแล้วลองดูว่าเกิดอะไรขึ้นที่นั่น สิ่งนี้สำคัญมากเราไม่สามารถประมาทได้ ชายคนนั้นตอบว่า ก็ได้ตกลง ราชาที่ปกครองโลกในจักรวาลนี้ดูเหมือนจะสูญหายไปแล้วเขาไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรอีกต่อไป เขาเดินลงบัลลังก์ไปที่ประตูแล้วพูดว่า พวกเจ้าควรไปพูดคุยกันต่อ ลองคิดดูว่าเราจะเอาชนะชายคนนั้นและชายคนนั้นได้อย่างไรข้าเกรงว่าข้าต้องไปตอนนี้ ก่อนที่เขาจะเสร็จเขาก็ออกจากห้องโถงไปแล้วนักบุญราชินีก็กลายเป็นกลุ่มเมฆแห่งแสงหลากสีตามพระราชาออกไป ผู้ชายในศาลมองหน้ากันและไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น มันคืออะไร เกิดอะไรขึ้นบนโลกนี้ ทำไมราชานักบุญและราชินีนักบุญถึงจากไปอย่างเร่งรีบขนาดนี้ ทั้งราชานักบุญและราชินีนักบุญไม่อยู่ที่นี่ เราจะสนทนาต่อไปโดยไม่มีพวกเขาได้อย่างไร ผู้ชายคนนั้นและผู้ชายคนนั้น นั่นเป็นสองร่างที่เราไม่สามารถทำลายได้ง่ายๆ เราต้องการคำสั่งของราชานักบุญและคนที่มีความสามารถจำนวนหนึ่ง อย่างไรก็ตามราชาและราชินีของพวกเขาจากไปอย่างเร่งด่วนไม่มีใครกล้าหยุดพวกเขา ใครก็ตามที่กล้าหยุดพวกเขาอาจถูกเผาเป็นเถ้าถ่าน นั่นจะเป็นการฆ่าตัวตาย ตามที่ราชินีนักบุญพูดดูเหมือนว่ามีบางอย่างผิดปกติเกี่ยวกับเจ้าหญิงตัวน้อยของเราใต้บัลลังก์ทางด้านซ้ายชายชราที่มีค่าและเคราเป็นสีขาวทั้งหมดยังคงดูกระตือรือร้นเขาพูดอย่างสับสนว่ามันไม่สมเหตุสมผลเลย แค่ไม่กี่ปีเอง มันยังเร็วเกินไปใช่ไหม ใบหน้าของผู้ชายในห้องโถงกลายเป็นเคร่งขรึม ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับเจ้าหญิงมันก็สมเหตุสมผลแล้วที่ราชาและราชินีจะต้องกังวลเช่นนั้น แต่เธอมีโชคชะตาแห่งนิพพานตราบใดที่เธออยู่ห่างจากความรักของมนุษย์ก็ไม่มีอะไรสามารถกวนใจเธอได้ นั่นแปลกมากเป็นไปได้ไหม ชายชราจมอยู่กับความคิด จู่ๆชายชราอีกคนที่อยู่ทางด้านขวาก็พูดด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำว่า ปรมาจารย์เหวินเจ้าไม่ได้คิดอย่างนั้นใช่ไหมนั่นไม่ใช่สิ่งที่เจ้าควรคำนึงถึง ปรมาจารย์เหวินเลิกคิ้วสีขาวยาวหนึ่งเม็ดแล้วพูดอย่างสุภาพว่าแม่ทัพวูสิ่งที่ข้าควรคำนึงถึงไม่ใช่การตัดสินใจของเจ้า แม้ว่าข้าไม่ควรคิดอย่างนั้นก็ตามใช่ไหม แม่ทัพวูพูดอย่างเย็นชาว่าเจ้าหญิงมั่นหมายกับลูกชายของข้าแล้วราชาทรงสัญญาไว้มันเป็นสิ่งที่ข้าควรพิจารณาอย่างแน่นอน ปรมาจารย์เหวินหัวเราะเยาะไร้สาระเมื่อพระราชาและข้ากลายเป็นพี่น้องร่วมสาบานเราก็ได้สัญญาไว้ ลูกชายของเราจะเป็นพี่น้องกันลูกสาวจะเป็นพี่สาวน้องสาวและลูกชายและลูกสาวจะเป็นสามีภรรยากันแม่ทัพวูข้าคิดว่าเจ้าควรหยุดความคิดโง่ๆนั่นซะอย่าเชื่อเรื่องที่เจ้าแต่งขึ้นนะ ใบหน้าของแม่ทัพวูเปลี่ยนเป็นสีม่วงเพราะความโกรธเขาพูดว่าสิ่งที่เจ้าพูด มันเกิดขึ้นเมื่อหลายศตวรรษก่อน เจ้าจะยังพูดถึงสิ่งที่ควรจะเน่าเสียในประวัติศาสตร์ได้อย่างไร ปรมาจารย์เหวินพูดอย่างสุภาพว่าคำสัญญาที่เจ้าพูดไว้มันไม่ใช่เรื่องเลวร้ายในประวัติศาสตร์ใช่ไหม เจ้าคิดว่ามันจะเกิดขึ้นพรุ่งนี้หรืออะไรทำนองนั้น ทั้งสองคนกำลังมีความขัดแย้งดูเหมือนสิ่งต่างๆจะเริ่มอันตรายมากขึ้นเรื่อยๆคนอื่นๆรีบก้าวไปข้างหน้าเพื่อพูดออกไปหลังจากนั้นไม่นานทั้งสองก็พึมพำและนั่งลงบนที่นั่งของตนเอง คนอื่นๆทั้งหมดรู้สึกว่ามันค่อนข้างน่าอาย เจ้าหญิงยังไม่กลับมาจากอาณาจักรล่างและชายหนุ่มทั้งสองก็ไม่ได้อยู่ในราชสำนักชายชราสองคนเกือบจะเริ่มทะเลาะกันเพราะอะไรบางอย่างในหมู่เด็กทั้งสามคน อย่างไรก็ตามราชาคือบุคคลที่ถูกตำหนิราชาต้องการลูกสาวมาโดยตลอดเมื่อหลายพันปีก่อนก่อนที่เขาจะมีลูกเขามักจะสัญญาแบบเดียวกันกับคนของเขาเสมอ ดูสิถ้าข้ามีลูกสาวข้าจะให้เธอแต่งงานกับลูกของเจ้า พี่ชายถ้าข้ามีลูกสาว พี่ชายลูกของเจ้าฉลาดและน่ารักมากข้าชอบเขาถ้าข้ามีลูกสาว ผู้คนรู้ว่าเขาไม่มีลูกสาวในเวลานั้นดังนั้นจึงไม่มีใครจริงจังกับเรื่องนี้ราชาทำสัญญาแบบเดียวกันกับคนกี่คน เมื่อราชามีพระราชธิดาในที่สุดผู้คนก็เริ่มจริงจังกับเรื่องนี้ ปรมาจารย์เหวินและแม่ทัพหวู่ไม่ได้เป็นเพียงสองคนเท่านั้นอย่างไรก็ตามคนอื่นๆไม่กล้าทำอะไรกับสองคนนี้ สิ่งที่ทำให้คนเหล่านี้หนักใจในตอนนี้คือคำถามเดียวกันเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าหญิงน้อยของเราทำไมพระราชาและราชินีจึงรีบร้อนเช่นนี้ อีกด้านหนึ่งในสถานที่ซึ่งเต็มไปด้วยเปลวเพลิงหลากสีสัน ราชาและราชินีรีบรุดเข้ามาและบุกเข้าไปในสถานที่นั้นเมื่อพวกเขาทั้งสองเดินเข้าไปในสถานที่นั้นเปลวไฟหลากสีสันก็เคลื่อนตัวออกไปโดยอัตโนมัติและสร้างเส้นทางให้พวกเขา เป็นวังที่สร้างด้วยกระเบื้องเคลือบมันส่องสว่างด้วยแสงอันวิจิตรการตาและอัศจรรย์ ทั้งสองมาถึงทางเข้าแต่ก็ไม่ได้หยุดพวกเขารีบเข้าไปในวังโดยตรง ตอนที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ ราชินีม่วง ที่ใจกลางห้องโถงมีโต๊ะสีม่วงบนพื้นเปล่งแสงอันลึกลับดูเหมือนจะมีน้ำหนักหลายล้านกิโลกรัมนอกจากนี้ยังมีเปลือกสีม่วงอยู่ตรงกลางซึ่งปกคลุมโต๊ะอย่างสมบูรณ์แบบ เปลือกพอดีกับโต๊ะอย่างดี สตรีสี่คนที่สวมชุดราชสำนักนั่งรอบโต๊ะหันหน้าไปทางทั้งสี่ด้านพวกเขาแต่ละคนเปล่งกระแสพลังงานทางจิตวิญญาณซึ่งเชื่อมโยงพวกเขาเข้ากับเปลือก ดูเหมือนผู้หญิงทั้งสี่คนจะให้ความสำคัญกับเปลือกและโต๊ะเป็นอย่างมาก เมื่อเห็นพระราชาและพระราชินีพวกเขาก็ไม่ยอมลุกขึ้นพวกเขายังคงนั่งอยู่บนพื้นเก็บพลังงานที่เชื่อมโยงกับเปลือกหอยและพูดว่าราชานักบุญราชินีนักบุญ ราชาพยักหน้าแล้วถามว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีไหม ผู้หญิงทั้งสี่ทุกคนดูเคร่งขรึมบนใบหน้าหนึ่งในนั้นกล่าวว่าไม่จริง มันผิดอย่างไม่น่าเชื่อ อัญมณีแห่งนิพพานมีรอยแยกอีกด้านหนึ่งต้องมีบางอย่างผิดปกติ ราชินีมีสีหน้ากังวลเธอเดินไปที่เปลือกหอยพร้อมกับพระราชาและมองอย่างใกล้ชิดเปลือกหอยมีรอยแยกเล็กๆอยู่คลื่นความร้อนที่แทบจะไม่รู้สึกไหลออกมาจากภายในเปลือก มันเป็นความจริง ราชาเบิกตากว้างขณะที่จ้องมองไปที่รอยแยกแล้วพูดว่าทำไมล่ะเกิดอะไรขึ้นมันส่งผลกระทบขนาดนั้นได้อย่างไร อะไรทำให้การพิจารณาคดีดีขึ้น ราชินีมีสีหน้ากังวลเธอกล่าวว่าการทดลองไม่เคยถูกเลื่อนไปเป็นวันที่ก่อนหน้านี้เลย ตอนนี้เมื่อเป็นเช่นนั้นเปลวไฟศักดิ์สิทธิ์กำลังจะระเบิดทุกอย่างจะถูกทำลาย ทั้งสองมองหน้ากันพวกเขารู้ดีว่าทั้งคู่ช่างน่าเหลือเชื่อขนาดไหน เราคือราชวงศ์คนของเราไม่เคยล้มเหลวในการทดลองเรามักจะประสบความสำเร็จในอัญมณีแห่งนิพพานทำไมทำไมสายเลือดถึงตื่นเร็วกว่านี้ ราชาขมวดคิ้วถ้าถ้าเธอตื่นเช้าเกินไปเมื่อเธอกลับมาเธอจะ ดวงตาของราชินีเปลี่ยนเป็นสีแดงเธอตะโกนด้วยความโกรธว่าอะไรนะ เจ้าใช้เวลาทุกนาทีในการประชุมนองเลือดของเจ้า เจ้าต่อสู้เพื่อดินแดนและอำนาจ เจ้าเคยสนใจสาวของเราบ้างไหมดูเธอตอนนี้สิ สายเลือดของเธอตื่นเร็วกว่าที่ควรจะเป็นมีความสุขแล้วเหรอฮึม ราชารู้สึกเขินอายอย่างไม่มีคำพูดนั่นเป็นข้อกล่าวหาที่ไม่สมเหตุสมผลจริงๆอย่างไรก็ตามเขาไม่ได้พูดอะไรเลย เมื่อทั้งสองคนกังวลไม่รู้จะทำยังไงเปลือกก็สั่นด้วยเสียงหึ่งๆเปลือกสีม่วงก็ลอยขึ้นสูงประมาณหนึ่งเมตร พลังปราณสีม่วงกลิ้งออกมาจากภายในเปลือกอย่างดุเดือด อา ราชาและราชินีต่างก็ตกตะลึงพวกเขารู้ว่ามันหมายถึงอะไรเมื่อเปลือกถูกยกขึ้นทั้งสองแสดงความสิ้นหวังในสายตาของพวกเขา เธอ เธอตื่นเต็มที่แล้วราชาอ้าปากกว้างราวกับว่าเขาสามารถกลืนไข่ห่านได้ด้วยการกัดเพียงครั้งเดียว ไม่ใช่เหรอไม่ได้หมายความว่าร่างของลูกสาวเราคือราชินีเริ่มหลั่งน้ำตาเธอเอาแต่ปิดปากและจ้องมองไปที่รอยแยกอันกว้างใหญ่ ราชาทรงกำหมัดโดยอัตโนมัติเพราะความโศกเศร้าเขากำลังปล่อยพลังปราณที่น่าประหลาดใจออกมาในขณะนี้ หลังจากนั้นไม่นานหมอกสีม่วงก็กระจายไปในเปลือกและมีไข่ขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นภายในเปลือกสีม่วง ไข่นั้นยาวสิบเมตรและกว้างสามเมตร เมื่อหมอกสีม่วงหายไปหมดแล้วเปลือกไข่ก็แตกพร้อมกับเสียงแตกช่วงเวลาต่อมาเสียงแตกก็ดังขึ้นอย่างต่อเนื่องไข่ใบใหญ่เต็มไปด้วยเสียงแตก ราชาและราชินีตกตะลึงพวกเขาไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไรกับสถานการณ์ปัจจุบัน จากนั้นก็มีเสียงแผ่วเบาดังมาจากข้างในไข่แขนสีซีดเล็กๆยื่นออกมาจากด้านในเปลือกไข่มืออันประณีตนั้นราวกับหยกมือนั้นจับเปลือกไข่ไว้ขณะที่ใครบางคนกำลังพูดอยู่ในไข่นี่มันอะไร ให้ข้าออกไป ราชาและราชินีถึงกับตะลึงอีกครั้งเมื่อเห็นแขนเมื่อได้ยินเสียงก็ประหลาดใจ ทำไมราชาตกใจมากเขาพึมพำทำไมเธอยังอยู่ในรูปร่างของมนุษย์มีคนพูดเสมอว่าถ้าสายเลือดของคนคนหนึ่งตื่นเร็วเกินไปเราจะต้องมีชีวิตอยู่เหมือนนกหลังจากนั้น ให้ตายเถิดเจ้าทิ่มแทงในตอนแรกราชินีรู้สึกประหลาดใจและดีใจ จากนั้นจึงรู้สึกโกรธและรำคาญเมื่อได้ยินเสียงพึมพำของราชาลูกสาวของพวกเรากำลังจะออกมาแล้ว เจ้ากำลังพูดเรื่องอะไรอยู่ล่ะไปเอาน้ำร้อนมาดื่มหน่อยได้ไหมข้ารู้ว่าเป็นลูกสาวของเราแต่คิดว่ามันเหมาะสมไหมที่ผู้ชายจะอยู่ที่นี่ตอนนี้ไอ้สารเลวจะไปไหมเพื่อเอาเปรียบลูกสาวของเรา ราชาทรงว่างเปล่าเขาเดินออกไปโดยอัตโนมัติตามที่ภรรยาของเขาบอกขณะที่เขาเดินเขาก็พึมพำอะไรนะเกิดอะไรขึ้น ตามบันทึกคนคนหนึ่งจะกลับมาพร้อมกับความหายนะนับพันภายหลังการทดลองในโลกเบื้องล่างก็ เธอตื่นเร็วกว่าที่ควรจะเป็นในรูปแบบที่สมบูรณ์แบบไม่น่าเชื่อเลย เหตุใดการลงโทษจึงถูกลบออก ราชาเดินออกจากห้องโถงและเห็นศิลาหยกสีม่วงขนาดใหญ่เขาแค่มองดูเหล็กนั้นต่อไปและไม่ขยับอีกต่อไป ดูเหมือนจะไม่มีอะไรอยู่บนศิลาแต่หลังจากที่ราชาโบกมือบนศิลานั้นก็มีบางอย่างปรากฏขึ้น บทกวี เหนือเมฆโลกถูกทิ้งร้างแต่ราชินีสีม่วงมาจากทิศตะวันออก การเคลือบสร้างโลกใหม่ในขณะที่เปลวไฟเผาผลาญนภา โลกได้เพาะพันธุ์เด็กผู้ศักดิ์สิทธิ์ผู้ซึ่งจะต้องผ่านความยากลำบากในการพิจารณาคดี เช่นเดียวกับน้ำแข็งเช่นเดียวกับหยกเธอทนต่อความพินาศนับพันครั้ง วันที่เธอกลับมาเคลือบวันที่เธอกลายเป็นราชินีผู้สูงสุด เมื่ออ่านบทกวีบนศิลาในที่สุดราชาก็เลิกคิ้วหลังจากนั้นไม่นานเขาก็พึมพำว่าแปลกจริงๆไม่น่าเชื่อเลยแม้ว่าเขาจะรู้สึกยินดีก็ตามยังไงก็ตามสาวน้อยของข้ากลับมาแล้วเธอกลับมาในสภาพที่สมบูรณ์แบบแล้วช่างน่ายินดีจริงๆฮ่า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 โอ้ใช่แล้วข้าควรส่งคนไปดื่มน้ำร้อนตอนนี้ดีกว่า เมื่อเขาพร้อมที่จะออกไปเขาก็หยุดและพูดด้วยความโกรธว่าเดี๋ยวก่อน เธอบอกว่าข้าจะเอาเปรียบลูกสาวของตัวเองเหรอโอ้ เธอหยุดพูดแบบนั้นไม่ได้เหรอข้าเป็นพ่อข้าจะเอาเปรียบลูกสาวของตัวเองได้อย่างไร ในที่สุดเขาก็ตระหนักได้ว่าภรรยาของเขาทำผิดอย่างไรความโกรธของเขาระเบิดออกมาในขณะนี้ช่างแปลกเหลือเกินชายคนนี้ดูเหมือนจะมีศักยภาพในการฝึกฝนค่อนข้างมาก พลังของเขาอยู่เหนือขีดจำกัดที่สูงขึ้นของมนุษย์แต่สมองของเขาอืมจิตใจของเขาวิ่งช้ากว่าขีดจำกัดล่างของมนุษย์ เขาโกรธมาก ดังนั้นเขาจึงโบกแขนเสื้อแล้วพูดว่าไอ้สารเลวนั่นช่างเหลือเชื่อจริงๆเธอจะปฏิบัติต่อข้าแบบนั้นได้ยังไง โอ้ใช่แล้วน้ำร้อน ข้าไม่ควรลืมเรื่องนั้น แล้วเขาก็รีบบินออกไป ตอนที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด ราชากลับมา ทันใดนั้นผู้คนก็เริ่มยุ่งวุ่นวายในพระราชวังอัญมณีศักดิ์สิทธิ์แห่งอาณาจักรมนุษย์บนสวรรค์ หานปิงซูกำลังรอเย่เซียวบนยอดเขาและมีทิวทัศน์ที่สวยงามเขากำลังจะหมดความอดทนหลังจากรอมานาน แม้ว่าทิวทัศน์จะดูสนุกสนานแต่เขาก็ยังรู้สึกเบื่อท้ายที่สุดแล้วเขาไม่อยู่ในสภาพที่แข็งแรงในขณะนี้เขารู้สึกหนาวจริงๆนั่นเป็นความรู้สึกที่เขาไม่เคยรู้สึกมาหลายปีแล้วเขาตัวสั่นและพึมพำไอ้สารเลว เขาไม่ได้ทิ้งข้าไว้ที่นี่ใช่ไหมอืมเขาคงได้ไปหาอะไรอร่อยๆมาแล้ว เขาจะไม่กลับมาก่อนที่เขาจะอิ่มนั่นคือสิ่งที่ข้าจะทำในที่สุด ให้ตายเถอะข้าจะไม่กินอาหารของเขาใช่ไหมทำไมเจ้าเล่ห์ขนาดนี้ ปังขณะที่เขากำลังพึมพำเขาก็ถูกตีหัวอย่างแรงเขาเวียนหัว มีคนโกรธขึ้นมาและตะโกนว่าเจ้ากำลังพูดถึงเรื่องอะไร หานปิงซูล้มลงไปกองกับพื้นรู้สึกเวียนหัวเขาพร้อมที่จะหันหลังกลับและเริ่มต่อสู้ด้วยความโกรธเมื่อใบหน้าของเขาแตะพื้นอย่างไรก็ตามเมื่อเขาได้ยินเสียงนั้นเขาก็เริ่มพูดอย่างหน้าซีดหัวหน้าเจ้าสนุกกับงานฉลองหรือเปล่าข้าล้อเล่นไม่เอาหน้าขอโทษด้วยข้าเป็นแค่สุนัขจรจัด ก่อนที่เขาจะจบเรื่องไร้สาระเขาก็อุทานออกมาทันที เห็นได้ชัดว่าเขารู้สึกประหลาดใจกับสิ่งที่เขาเห็น เย่เซียวยังคงมีใบหน้าเหมือนเดิม แต่มีออร่าที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงคงไม่เกินจริงหากจะบอกว่าเขาเป็นคนที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง เย่เซียวเพียงแค่ยืนเงียบๆแต่เขาเปล่งรัศมีที่ไม่มีใครสามารถบอกได้ว่ามันคืออะไรหานปิงซูรู้สึกว่าเย่เซียวดูเหมือนจะเป็นส่วนหนึ่งของโลกและมีลมหายใจแบบเดียวกันกับดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ เมื่อเย่เซียวยืนอยู่ที่นั่นเขาเป็นโลกที่เต็มไปด้วยสีสันเมื่อเขาเคลื่อนไหวดวงดาวทั้งหมดก็ติดตามไปเขามีปราณที่ลึกล้ำราวกับมหาสมุทรและสูงราวกับภูเขา ในความเห็นของหานปิงซูเย่เซียวนั้นแข็งแกร่งกว่าราชาเซียวซึ่งเป็นสถานะที่สำคัญของเขาในชาติที่แล้วที่จริงแล้วเขาแข็งแกร่งกว่ามาก แรงกว่ามาก ราชาเซียวเป็นเหมือนทะเลสาบและตอนนี้เย่เซียวก็เหมือนมหาสมุทรแห่งดวงดาว บางทีหานปิงซูอาจอ่อนแอเกินกว่าที่จะเห็นพลังที่แท้จริงของเย่เซียวในตอนนี้เมื่อเขาพยายามมองผ่านมันเขารู้สึกเหมือนกำลังมองดูจักรวาลที่เต็มไปด้วยดวงดาวและเหมือนกับว่าเขากำลังยืนอยู่บนชายฝั่งที่มองออกไปไกลๆสิ่งที่เขาเห็นมีหมอกและไร้ก้นบึ้งแต่เขาไม่สามารถสัมผัสถึงความลึกและความกว้างได้ หัวหน้าเสียงของหานปิงซูสั่นเจ้าเจ้ากลับมาแล้ว เย่เซียวยิ้มเขาดูสงบแต่ก็มีความสุขในใจมันนานเกินไปแล้วตั้งแต่ครั้งสุดท้ายที่เขามีความรู้สึกอิ่มอยู่ในมือ ปิงซูเย่เซียวสูดหายใจเข้าลึกๆและกล่าวว่าพูดตามตรงข้าไม่คิดว่าราชาเซียวจะกลับมาสู่โลกแห่งการต่อสู้ของอาณาจักรชิงหยุนในเวลาอันสั้นเช่นนี้ เจ้ากลับมาแล้วผู้ครอบครองกลับมาแล้วราชาลงมาหานปิงซูตื่นเต้นมากจนหน้าของเขาแดงเขาเกือบจะสูญเสียคำพูดเขาพูดอย่างตื่นเต้นว่าหัวหน้า ตอนนี้เจ้ากลับมาแล้ว เราสามารถครองโลกแห่งการต่อสู้และปลดปล่อยความโกรธของเราผ่านดาบของเราในโลกนี้พลิกอาณาจักรชิงหยุนกลับหัวกลับหางกันเถอะ ผลไม้หยินอย่างนั้นเหมือนกับที่ผู้คนพูดกันทุกประการเย่เซียวหายใจเข้าลึกๆและพูดว่าปิงซู เจ้าต้องได้รับการส่งเสริมด้วยเช่นกัน เจ้าไม่สามารถเล่นท่าโง่ๆแบบเจ็ดในหนึ่งเดียวที่ฆ่าตัวตายได้ทุกครั้งเมื่อเจ้าไม่สามารถเอาชนะศัตรูได้ หานปิงซูพยักหน้าอย่างตื่นเต้น เย่เซียวกล่าวต่อว่าขณะนี้เจ้าสบายดีแล้วข้าจะยืดเส้นลมปราณของเจ้าออกไปก่อนเพื่อให้เจ้ากลับสู่สภาวะปกติแม้ว่าผลไม้จะสามารถหล่อเลี้ยงร่างกายได้แต่เจ้าไม่ควรอ่อนแอเกินไปในกรณีที่มันส่งผลกระทบกระบวนการย่อยผลไม้ลดความเสี่ยงได้ดีกว่าเสมอ จากนั้นเขาก็เอื้อมมือออกไปจับหลังของหานปิงซูทันใดนั้นหานปิงซูก็รู้สึกถึงกระแสพลังงานทางจิตวิญญาณที่ต่อเนื่องยาวนานและค่อยๆไหลเข้าสู่ร่างกายของเขาไม่ว่าพลังวิญญาณจะผ่านไปที่ไหนบาดแผลทั้งหมดก็หายดีแม้แต่บาดแผลในสมัยก่อนก็ยังหายขาด เขาตกใจมากเมื่อในที่สุดเขาก็ได้สัมผัสถึงพลังของเย่เซียวในที่สุดพลังของเขา จริงๆแล้วสิ่งที่เขาทำอยู่มีผลทันทีนี่มีพลังมากกว่าที่เขาเคยเป็นอย่างแน่นอน เย่เซียวยังคงเทพลังวิญญาณเข้าไปในตัวเขาและถามอย่างไม่เป็นทางการว่าเจ้าคงจะเบื่อหลังจากรอมาเป็นเวลานานใช่ไหม ข้าไม่ปฏิเสธหรอกข้ารู้ว่าเจ้าต้องมีผลไม้อยู่ที่ไหนสักแห่ง ท้ายที่สุดแล้วมันเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเจ้าที่จะฟื้นฟูสถานะที่สำคัญของเจ้าหานปิงซูหัวเราะและพูดว่าข้าเฝ้าดูทุกสิ่งรอบตัว ทุกอย่างเงียบสงบยกเว้นทิศทางเดียวมีควันหนาทึบลอยขึ้นมาปกคลุมดวงอาทิตย์และท้องฟ้าต้องมีบางสิ่งร้ายแรงเกิดขึ้นหลังจากควันที่กลิ้งข้าได้ยินภูเขาบางลูกก็พังทลายเหมือนกันฟังดูเหมือนแผ่นดินจะถูกยกขึ้น ห้าร้อยห้าสิบห้า ดูเหมือนเจ้าจะมีช่วงเวลาที่ดีเย่เซียวยิ้มเจ้าให้ความสนใจกับสิ่งนั้นจริงๆมันไม่ใช่อะไรที่พิเศษใครก็ตามที่เกินระดับเจ็ดของขั้นเต๋าหยวนอาจทำให้เกิดแผ่นดินไหวขนาดเล็กได้สิ่งที่เจ้าเห็นต้องเป็นของนิกายใหญ่ๆถ้าเป็นเพียงแผ่นดินไหวเล็กๆคงไม่แปลกหลังจากนั้นหมอกก็ลอยขึ้นมามองเห็นไม่ชัดเพราะอยู่ไกลจากที่นั้นแต่กลับรู้สึกว่ามีดอกไม้สวยงามมากมายบานสะพรั่งอยู่ตรงนั้นเข้าใกล้ไม่ได้เลยเลยไม่รู้พลังของมันแต่ก็เป็นฉากที่สวยมากยังไงก็แปลกถ้าไม่เจ็บถ้าขยับได้ก็จะได้ไปดูใกล้ๆอย่างแน่นอนฮันปิงซูกล่าว เย่เซียวรู้สึกประพูดทำให้เย่เซียวนึกถึงดอกไม้มหัศจรรย์ที่เขาได้เห็นในนิมิตหลังจากนิมิตนั้นไม่มีฉากดอกไม้บานใดในโลกนี้ที่จะทำให้เย่เซียวตกใจได้ หานปิงซูยิ้มและพูดว่ามันไม่มีอะไรพิเศษมันดูสวยงามน่าทึ่งข้ามองไปในระยะไกล ดังนั้นข้าจึงไม่ค่อยรู้เรื่องนี้มากนัก ถ้านั่นเป็นทักษะการต่อสู้ที่ทรงพลังข้าควรจะสัมผัสได้อย่างไรก็ตามหลังจากดอกไม้เมฆแห่งพลังปราณเย็นก็ลอยขึ้นมา พลังปราณเย็นนั้นก็ไม่ได้ทรงพลังนักเช่นกัน แต่ข้ารู้สึกคุ้นเคย เมื่อข้ากำลังคิดถึงมัน เจ้าก็ปรากฏตัวขึ้น หานปิงซูขมวดคิ้วและพูดต่อมันไม่ไกลจากที่นี่มากนักข้าไม่แน่ใจว่าพลังปราณเย็นนั้นเป็นของใครจริงๆข้าคิดว่ามันต้องเป็นหนึ่งในวังน้ำแข็งลอยฟ้าพระราชวังเมฆหมอกและพระราชวังเมฆน้ำแข็ง เขาพูดอย่างเคร่งขรึมว่าทั้งสามนิกายล้วนเกี่ยวข้องกับเจ้ายกเว้นพระราชวังเมฆน้ำแข็งข้าคิดว่าพลังปราณเย็นน่าจะเป็นของสองนิกายในอดีตมากกว่าเพราะพระราชวังเมฆน้ำแข็งไม่คุ้นเคยกับข้าเลยหัวหน้าข้าคิดว่าเจ้าควรไปลองดูสิ เย่เซียวประหลาดใจเจ้าแน่ใจเหรอ แน่นอนหานปิงซูพยักหน้า ตอนที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสอง เย่เซียวหันกลับไปและเห็นควันยังคงกลิ้งอยู่เหนือจุดที่ฮันปิงซูชี้เขายังสามารถสัมผัสได้ถึงพลังปราณเย็นๆที่อยู่ตรงนั้นด้วยอย่างไรก็ตามพลังปราณเย็นกำลังสลายไปดูเหมือนว่าพลังแห่งไฟกำลังเข้ามาแทนที่พลังปราณเย็น มันอยู่ห่างไกลจากพวกเขาแต่เย่เซียวได้รับการปรับปรุงอย่างไม่น่าเชื่อเขาแข็งแกร่งกว่าที่เคยเป็นมากแม้ว่าเขาจะไปไม่ถึงช่วงฉายาแต่เขาก็อยู่ห่างจากมันเพียงก้าวเดียว แม้ว่าเขาจะยังไปไม่ถึงระยะฉายาแต่เขาก็สามารถมองเห็นสิ่งต่างๆที่อยู่ห่างออกไปหลายร้อยไมล์ได้สถานที่ที่หานปิงซูชี้ไปนั้นไกลกว่าหนึ่งร้อยไมล์แต่เย่เซียวยังคงมองเห็นบางสิ่งที่หานปิงซูไม่สามารถทำได้ เอาละข้าคิดว่าข้าควรจะไปดูถ้าเป็นคนของทั้งสองนิกายที่มีปัญหาข้าควรจะยืนหยัดและช่วยเหลือเย่เซียวอยู่จนกว่าเขาจะทำความสะอาดเส้นลมปราณของหานปิงซูเสร็จและเขาก็ตะโกนว่าห้าองค์ประกอบกลับมารวมตัวกันอีกครั้งอ้าปากของเจ้า หานปิงซูรู้ว่าเขาจะให้ผลไม้แก่เขาเขาตื่นเต้นมากจนเกือบจะเริ่มเต้นเขาเปิดปากพูดเกินจริงและแทบจะแก้มหักด้วยเหตุนี้ ไม่ต้องพูดถึงผลไม้เล็กๆเขาสามารถกลืนแตงโมลูกใหญ่ได้ด้วยการกัดเพียงครั้งเดียว หากแฟนๆของดาบน้ำแข็งเห็นภาพนี้ของเขาพวกเขาคงอกหักกันหมดเขาทำลายภาพลักษณ์อันสง่างามของเขาจนหมดสิ้น เย่เซียวเกือบจะหัวเราะออกมาเขาหยิบผลไม้สีชมพูออกมาจากพื้นที่ไร้ขอบเขตโดยไม่ลังเลเขาใส่มันเข้าไปในปากของหานปิงซู อืมหานปิงซูเริ่มรู้สึกถึงพลังอันอบอุ่นที่ไหลเวียนเช่นเดียวกับเย่เซียวอย่างไรก็ตามเขาจัดการได้ดีกว่าเย่เซียวอย่างน้อยเขาก็ไม่จำเป็นต้องเชิดกรามล่างขึ้นเขาแค่รีบปิดปากแล้วครางจากนั้นก็เริ่มฝึกฝน เงาสีขาวแวบขึ้นมาเอ้อหัวปรากฏตัวตามที่คาดไว้ พลังปราณที่ไหลออกมาจากหานปิงซูตอนที่เขากำลังฝึกฝนเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่สำหรับเอ้อหัวเอ้อหัวจะไม่พลาดสิ่งนี้อย่างแน่นอน สิ่งที่น่าประหลาดใจก็คือเหยี่ยวทองคำก็เข้ามาใกล้เช่นกันมันจ้องมองไปที่หานปิงซูด้วยความโลภในดวงตาของมัน ข้าจะกลับมาเร็วๆนี้เจ้าจะได้รับขนมของเจ้าเมื่อข้ากลับมาเย่เซียวพูดคุยกับเอ้อหัวและเหยี่ยวทองคำเจ้าสองคนต้องปกป้องพี่ชายของข้าตอนนี้ข้าจะไปและตรวจสอบสิ่งที่เกิดขึ้นที่นั่น เมื่อหานปิงซูบอกว่าอาจเป็นการต่อสู้ที่เกี่ยวข้องกับผู้คนในพระราชวังเมฆหมอกหรือวังน้ำแข็งลอยฟ้าเย่เซียวก็เริ่มรู้สึกวิตกกังวล ใครสู้อยู่การต่อสู้ดำเนินไปอย่างไรมีใครตกอยู่ในอันตรายหรือเปล่าเอ้อหัวและเหยี่ยวน้อยพยักหน้าเหมือนนกหัวขวาน เอ้อหัวจะไม่ทิ้งหานปิงซูอย่างแน่นอนเหยี่ยวน้อยต้องการของรางวัลที่เย่เซียวสัญญาไว้ดังนั้นมันจึงไม่ไปเช่นกัน เย่เซียวมองไปรอบๆที่ที่พวกเขาพักอยู่นั้นคือภูเขาที่สูงที่สุดในรัศมี หนึ่งพัน ไมล์คงไม่มีใครมาได้สูงขนาดนี้นอกจากนี้พวกมันยังจะรักษาหานปิงซูให้ปลอดภัยอีกด้วยท้ายที่สุดแล้วเหยี่ยวก็มีพลังพอๆกับผู้ฝึกฝนขั้นเต๋าหยวนระดับเก้า เขาพยักหน้าและทันใดนั้นก็บินขึ้นไปในอากาศทันใดนั้นเขาก็พุ่งออกไปอย่างรวดเร็วไปยังที่ซึ่งมีไฟและควันอยู่ ข้างหลังเขามีเส้นสีดำยาวตามเขามา นั่นเป็นรอยแยกอวกาศที่เกิดจากความเร็วที่รวดเร็วของเขา เหตุผลที่เขาสร้างรอยแยกในอวกาศอันยาวไกลก็คือเขาไม่สามารถควบคุมพลังของตัวเองได้เต็มที่เมื่ออูฟากำลังไล่ตามเอ้อหัวเขาเคลื่อนไหวเร็วกว่าเย่เซียวแต่ก็ไม่มีช่องว่างเพราะอูฟาเชี่ยวชาญพลังการฝึกฝนของเขาอย่างสมบูรณ์แบบ ปิงซินเย่ยังคงต่อสู้อยู่ตอนนี้ศัตรูเหลือห้าคนแล้วหลังจากการโจมตีด้วยการฆ่าตัวตายอย่างต่อเนื่องศัตรูระดับแปดก็ถูกสังหารด้วยการโจมตีด้วยดาบของเธอในการโจมตีเพียงครั้งเดียวอย่างไรก็ตามเมื่อชายคนนั้นเสียชีวิตดาบของเขาก็แทงเข้าที่หน้าอกขวาของปิงซินเย่เธอจ่ายราคาค่อนข้างแพงสำหรับการฆ่า เมื่อดาบแทงเข้าที่หน้าอกของเธอสิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาทำให้ทุกคนตกใจรวมทั้งปิงซินเย่ด้วยเมื่อดาบแทงเธอไม่ใช่เลือดที่ออกมาจากบาดแผลแต่เป็นเมฆเปลวไฟสีขาว เปลวไฟยังคงลุกไหม้ เป็นไปได้ยังไง เรื่องเหลือเชื่อนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ฐานชิงเฟิงและอีกสี่คนประหลาดใจแม้ว่าดาบจะไม่ทิ่มแทงเธอที่หัวใจแต่มันก็น่าจะสร้างความเสียหายให้กับร่างกายของเธอได้ไม่น้อยเธอถูกแทงแต่มีเพียงเมฆเปลวไฟแปลกๆออกมาจากบาดแผลเธอไม่มีเลือดออกเธอไม่ได้เป็นลม ข้าไม่สนใจว่าเจ้าเป็นมนุษย์หรือสัตว์ประหลาดวันนี้เจ้าต้องตายฐานชิงเฟิงมีสีหน้าดุร้ายเขาตะโกนว่าพวกเรา เธอได้รับบาดเจ็บ เธอทนได้ไม่นาน ในฐานะบุคคลที่มีอิทธิพลมากที่สุดในกลุ่มของเขาแม้ว่าเขาจะประหลาดใจแต่เขารู้สึกว่าพลังของปิงซินเย่กำลังอ่อนแอลงสิ่งที่เขาพูดไม่ใช่แค่การสร้างแรงบันดาลใจเท่านั้นเขาสัมผัสได้ถึงพลังประหลาดที่ออกจากร่างกายของเธอ เมื่อดาบปะทะเขาไม่รู้สึกถึงแรงระเบิดที่รุนแรงอีกต่อไปดูเหมือนว่าการโจมตีของปิงซินเย่จะอ่อนแอลงเรื่อยๆเห็นได้ชัดว่าเธอกำลังจะไร้พลังไม่ช้าก็เร็วกล่าวอีกในหนึ่งฐานชิงเฟิงเป็นผู้ชนะ ขณะที่พวกเขาต่อสู้กันเป็นเวลานานฐานชิงเฟิงก็มั่นใจมากขึ้นเกี่ยวกับการคาดเดาของเขา ดังนั้นเขาจึงเริ่มโจมตีด้วยพลังที่แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆเสียงดังกราวดาบของเขากระแทกดาบของปิงซินเย่อีกครั้งหลังจากการชนครั้งนี้ดาบของปิงซินเย่ก็หลุดออกจากมือของเธอจริงๆเธอถอยหลังไปหลายก้าวจากนั้นเงยหน้าขึ้นและพ่นเปลวไฟสีขาวออกมาเต็มปาก ความรู้สึกเดียวในใจของเธอคือความเศร้าโศกข้าเหนื่อยข้าทำสิ่งที่ข้าทำได้แต่ข้ายังไม่ได้แก้แค้นให้ชู่ชู่ ข้ามีโอกาสข้าพลาดไปแล้ว ชู่ชู่ข้าจะไปหาเจ้า พวกมาฆ่าเธอด้วยกันตอนนี้ฐานชิงเฟิงตระหนักว่ามันเป็นโอกาสที่ดีที่สุด ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจที่จะไม่รอเผื่อว่าจะมีเรื่องไม่คาดคิดเกิดขึ้นเขาตีฝ่ามือก่อนแล้วจึงบินออกไปเมื่อจ้องมองเธอด้วยสายตาที่เฉียบคมเขาเริ่มตะโกนเสียงดัง ฝ่ามือนั้นกระแทกเข้าที่หน้าอกของปิงซินเย่อย่างแรงราวกับขวานภูเขายักษ์ เนื่องจากเป็นเสียงสังเคราะห์อาจมีการออกเสียงหรือเว้นวรรคไม่ถูกต้องต้องขออภัยในบางส่วนที่ผิดพลาดไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ